สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เจ๊เกียวจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะ อะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆค่ะ นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเอง ต้องขอบคุณน้องซีน่านะคะ ที่ให้โชคค้ำคูณ ให้เจ๊เกียวได้มีโทรศัพท์เครื่องใหม่เครื่องนี้ค่ะ ดีใจสุดๆเลยค่ะ สองงวดติดๆแล้วน้องซีน่าเป็นนางฟ้าตัวน้อยจริงๆ ดีใจกับบ่าวนินด้วยนะคะ ที่ลูกสาวนะคะ มาให้โชคให้ลาภค้ำคูณพ่อแม่ เจ๊เกียวก็พลอยได้อานิสงส์ตรงนี้ด้วย ต้องขอบคุณมากมายเลยค่ะ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะ นี่คือของขวัญนะคะที่เป็นชิ้นเป็นอันสำหรับเจ๊เกียว บอกได้เลยว่ามีความสุขแล้วค่ะ ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าตัวเองจะมีโชค ติดติดกันขนาดนี้ ต้องขอบคุณน้องซีน่ามากๆเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณบ่าวนินค่ะ เป็นเพราะบ่าวนินด้วยนะคะ ที่เอื้ออาทรเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงจึงได้มีวันนี้ ต้องขอบคุณหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ กัลยาณมิตรที่ดีไม่ได้หาได้ง่ายๆ เมื่อมีแล้วต้องประคับประคองนะคะ อย่าให้หลุดมือไป เจ๊เกียวไม่เคยทอดทิ้งใครนะคะ และสิ่งที่สำคัญคือความจริงใจเท่านั้นที่จะค้ำจุนทำให้เรามีสายสัมพันธ์ที่ยืดยาวนานมาตลอดทุกวันนี้ คิดแต่บวกนะคะ คิดดีๆให้เพื่อน เท่านี้ก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ และสิ่งที่ตามมานะคะ มันจะมาเองโดยไม่ต้องร้องขอเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ วันนี้รางวัลชีวิตของเจ๊เกียวนะคะ ต้องขอบคุณบ่าวนิน และที่สุดเลยก็คือน้องซีน่า ขอให้น้องซีน่ามีอายุมั่นขวัญยืนนะคะ ขอขอบคุณในการรับชมนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ